สวัสดีครับอยู่กับผมพี่บ่าวก๊อตของรอซิงครับผมโอ้ยวันนี้ได้ช็อตทุกช็อตเลยครับ มันลื่นลื่นลงมาครับผม ขาออกครับลงเสร็จกันหมดแล้ว มันมันมันเป็นจังไดล่ะน้อย มันเป็นจังได ข้าจะเล่นโทรศัพท์เนาะ เฮ้ย รอตรงรอตรงรอตรง ไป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  ไปอีก เบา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  หาตะแนวเห็ด บ่ขึ้นบ่ขึ้น ถอยถอยถอยน้อยถอย ถอยไป รอตรงรอตรง ยกหน้าก่อน พอ อัดเลยน้อยอัดเลย ถอยยาวเลยน้อยถอยยาวเลย
รถไถพี่รถไถไหม
พ่อมาพ่อ บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เดี๋ยวคนเดียวรถไถมาดันดัก คนเดียวรถไถอยู่ตรงนั้น
รับใน คนขับรับใน
มาก่อนจะถอยรถมา ถอยรถมาลากขึ้นเนี่ย เนี่ยเนี่ยรถเอดึงขึ้นเลยเนี่ย เอาสเกลตรงนั้นอ่ะ
เอา อย่าเด้อ ไป ยาวเลยพ่อยาวเลย โอเคครับเรียบร้อยครับก็ ขอฝากจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นแรงใจด้วย หาแต่แนวเล่นเนาะแบบน้อย